มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2562 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล ที่ปรึกษารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธี และกล่าวให้โอวาท ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณาจารย์จากคณะต่างๆ เข้าร่วมพิธี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครู อาจารย์ ผู้มีพระคุณในการอบรมสั่งสอน และประสิทธิ์ประสาทวิทยาการความรู้แก่ศิษย์ ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสเปิดภาคการศึกษาใหม่ ณ ศาลาพระราชทานปริญญาบัตรเดิม มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมาภายในพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่าย ประกอบด้วยการกล่าวคำสรรเสริญบูชาพระคุณครู ขับเสภาเทิดพระคุณครู การร้องประสานเสียงขับร้องเพลงพระคุณที่ 3 ต่อด้วยตัวแทนนักศึกษาเชิญผ่านหนังสือให้ประธานในพิธีเจิมเพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นตัวแทนแต่ละคณะวิทยาลัยนำพานที่เตรียมไว้รำเลียงไปไหว้บูชาครูอย่างนอบน้อมตามลำดับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล ที่ปรึกษารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษา ความว่า ในปัจจุบันความรู้ไม่ได้อยู่ที่ครูเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ทุกๆที่ รูปแบบการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีและไอทีได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในการเป็นแหล่งเรียนรู้ แต่ครูก็ยังมีความสำคัญอยู่มาก เพราะครูมีหน้าที่ชี้แนะแนวทางแก่ผู้เรียนว่า ความรู้ที่ได้มานั้น อันไหนจริง อันไหนเท็จ อันไหนใช้ได้และเกิดประโยชน์ อันไหนใช้ไม่ได้ ครูจึงทำหน้าที่ให้ผู้เรียนได้รับความรู้อย่างแท้จริง ครูจึงมีหน้าที่หล่อหลอม นักศึกษาให้มีวิทยา จริยาและปัญญา สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ครูจึงเป็นต้นแบบโรโมเดล ครูจึงไม่ได้ทำหน้าที่เพียง 4-6 ปีเท่านั้น หากแต่ครูยังต้องทำหน้าที่ต่อไป แม้ศิษย์จะสำเร็จการศึกษาไปแล้ว แต่ยังสามารถมาขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษาได้ตลอด ที่สำคัญที่สุดคือครูคนแรกของเรา นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิด และได้อบรมสั่งสอนทุกคนจนเติบใหญ่ขึ้นมา ท่านจึงเป็นครูผู้มีพระคุณ และจำต้องรำลึกถึงพระคุณอยู่เสมอ ด้วยพานไหว้ครูที่ได้ประดับตกแต่งแล้ว นำมามอบให้ครูในวันนี้ จึงเป็นเสมือนกำลังใจที่ศิษย์มอบให้ครู เพื่อที่ครูจะได้ทำหน้าที่อันสำคัญนี้ต่อไป ขอให้อานิสงส์ที่นักศึกษาได้ตั้งใจทำพานไหว้ครู ทั้งที่มาร่วมพิธีและไม่ได้มาร่วมก็ตาม ก็ขอให้เป็นพลังหนุน ส่งเสริมให้ศิษย์ทั้งหลายประสบผลสำเร็จในการเรียน เพื่อเกิดปัญญาทุกๆคน รวมถึงขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกคน เพื่อให้เป็นกำลังใจหล่อเลี้ยงให้ทำความดีต่อไป โดยในปีนี้ผลการประกวดพานไหว้ครูมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี 2562 ประเภทอนุรักษ์ รางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะศิลปกรรมศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ ประเภทประยุกต์ รางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คณะศึกษาศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ คณะพยาบาลศาสตร์ นอกจากพิธีไหว้ครูแล้ว ในวันนี้ยังได้จัดให้มีการมอบเกียรติบัตรเพื่อประกาศ ยกย่อง และเชิดชูเกียรตินักศึกษาที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุด และนักศึกษาที่มีหน่วยกิจกรรมสูงสุด ประจำปี 2561 โล่รางวัล คณะวิทยาลัย ที่จัดโครงการกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการสูงสุด ประจำปีการศึกษา 2561 ได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ โล่รางวัลคณะวิทยาลัยที่นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเฉลี่ยสูงสุด ประจำปีการศึกษา 2561 ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ โล่รางวัลนักศึกษาผู้มีหน่วยกิจกรรมสูงสุด ประจำปีการศึกษา 2561 ได้แก่ นายสุทธิพงษ์มีจันดี นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะศึกษาศาสตร์ จำนวน 528.29 หน่วยกิจกรรม เกรดเฉลี่ยสะสม 3.31 และนักศึกษาที่ได้รับการเชิดชูเกียรติผู้มีผลการเรียนเฉลี่ยดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2561 มอบสำหรับนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายของหลักสูตรจากทุกคณะวิทยาลัย และนอกจากนี้คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มอบเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อไปอีกด้วย